ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับอยู่กับผมเป๊ปเหมือนเดิม วันนี้มารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่สอง สิงหา สองห้าห้าเก้า นะครับผม วันนี้มีมาหลายอย่างเลยนะ มีลูกเต๋านี่ลูกเต๋าเกล็ดหิมะนะครับ นี่ฮะ ก็น่าคุมเต๋าห้าสิบเช่นเดิมนะฮะ เพชรใช้ห้าร้อยยี่สิบนะฮะ ส่วนมีจี้เครื่องรางมาใหม่หนึ่งชิ้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันซิเป็นจี้อะไร เป็นธงแห่งผู้ครอบครองนะฮะ เมื่อเที่ยว เมื่อตกเที่ยวรอบโลกโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คทันทีเมื่อถึงจุดหมาย อ๋อ นี่มันคือ skill ของแม่มดโยนออฟอาร์คดีๆนี่เองนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากได้นะครับ วิธีการหาก็คือนี่ฮะ สุ่มครับ สุ่มให้ได้จี้เนี่ย ไอเครื่องราง ไอธงเนี่ย A up บวกเจ็ดนะครับ แล้วก็เนี่ยมารวมรวมรวมกันไป เป็นรวมเป็น A บวกเนาะ แล้วจาก A บวกก็รวมเป็น S นะครับ ผมมีกล่องดองอยู่เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูแล้วกัน ว่าผมจะมันจะได้ง่ายไหมนะ ก็ผมมีอยู่ห้าอัน เนื่องจากไอตอนนั้นช่วงแจ็คพอตนะครับ ก็ไปหมดเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหลือเลยครับ โอเค ผมไม่ออกนะครับ โอเค ก็คือ อ่า พอต้นเดือนเขาเขาก็จะมีอีเวนต์อย่างเงี้ยครับ พวกนี้แหละครับ อันนี้ได้สี่ร้อยเพชรนะครับผม อ่า อันนี้ได้สี่ร้อยเพชรนะ อ่า แป๊บหนึ่ง สี่ร้อยเพชร นี่นะครับ สี่ร้อยเพชร อันนี้ สามสิบวันนะได้สี่ร้อยเพชรของผมยังซื้อให้ดูไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมติดอยู่หนึ่งวันนะครับ ผมจะมาทำการซื้อพรุ่งนี้นะครับ ส่วน อ่า ยังไงเดียจี้เนี่ยผมว่าผมอาจจะหานะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อนเนาะ ขอลองคิดดูนิดนึงนะครับ ชิ้นส่วนนี่มันแลกได้อะไร อ่าไหนลองมาดูซิ เห็นมีขึ้นชิ้นส่วนด้วยเนี่ย อ๋อ ชิ้นส่วน B สามอันได้ A อันนี้นะครับ ส่วนผมไม่มีเพชรนะครับ ก็อาจจะต้องขอลานะครับ อ่า อีเวนต์ประกาศยังว่าอัพลูกเต๋าเต็มแล้วได้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เต๋าโยธิมะมาแล้วครับ ก็คือเมื่อซื้อและอัพเต็มเลเวลสิบเนี่ยนะครับ คุณจะได้ค่าก่อสร้างเนี่ยมี buff ให้นะครับ จากค่าก่อสร้างถูกเนี่ยจากสี่สิบเนี่ยก็ buff เป็นห้าสิบ คุมเต๋าก็ buff ห้าสิบ ส่วนลดการซื้อต่อก็ห้าสิบ โบนัสทองก็สามสิบ โบนัสเกมก็ห้าสิบนะครับ แล้วก็โบนัสคู่ขี้เนี่ย ก็คืออะไรเดียเพิ่มเป็นสามอ่ะ แล้วก็ อ้าว อันนี้มาใหม่อะเนี่ย ลูกเล่นใหม่ เมื่ออัพลูกเต๋าเกรดหิมะสูงสุดในอีเวนต์เนี่ยรับทันทีร้อยเพชรทันทีนะฮะ เหมือนรับเพชรคืนนะครับ อ่ะ อันนี้ธงนะครับ นี่นะครับ ได้ S เนี่ย ก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับ S บวกสองร้อยเพชรเหมือนเดิมเนาะ skill ก็คือ skill ติดตัวเหมือน skill ของแม่มดโยนอาร์คครับ ง่ายๆเลยเนาะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้จะ ไอแต่ไอเนี่ย ไอพวกจี้เพชร เอ้ยผู้ผิด ไอตั๋วเพชรรายวันเนี่ย เอ้ยตั๋วเพชรหนึ่งเดือนเนี่ย ผมว่าผมซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังซื้อไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่าผมยังติดหนึ่งวันอยู่ แต่จี้เนี่ย ผมขอคิดดูก่อนว่าจะหาไหมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวผม หาได้แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวจี้แล้วกันเนาะ นะครับ ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย บอกเลยว่าเพชรเหลือหมดตัวแล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ กดเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ เข้ามาดูติดตามกันเยอะๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ มีอะไรดีๆเนี่ย เข้ามาอีกนะครับ โอ้วันนี้ เบลอๆเนาะ ขอขออภัยด้วยครับ พูดแบบย้อนไปย้อนมานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ติดตามกันไว้นะครับ สวัสดีครับผม